เอาเลยครับ ก็สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Card User จะเกิดอะไรขึ้น ถ้ามีการ์ดเพียงใบเดียว ที่สามารถมอบพลังให้กับเราได้ จะเกิดหายนะเกิดขึ้นกับโลกใบนี้หรือเปล่า เราจะต้องสู้กับวายร้ายใช่หรือไม่ มาติดตามกันนะครับใน map นี้ Card User map ที่คนไทยเป็นคนสร้างนะครับ จริงๆแล้วเนื้อเรื่องมันก็ไม่ใช่แบบนี้นะฮะ ผมแบบว่ามั่วเอานะครับทุกคนครับ โอเคครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับ ก็ฝากกันกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ด้วยแล้วกันนะครับ ใครที่มือว่างๆนะ ก็เข้า map มาปุ๊บเนี่ย จะมีให้แต่งตัว มีทรงผ้าหน้าผมนะครับ ทรงผ้าไม่มีนะ มีแต่หน้าแล้วก็ผมนะครับ ก็อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าจะต้องมีนะครับ ต้องมีเปลี่ยนเสื้อผ้านิดนึงนะ อาจจะเป็นนักเรียนตามชั้นนะครับ เพราะว่ามันจำลองเราเป็นนักเรียนนะทุกคน ประมาณนั้นแหละ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนผมนิดนึงแล้วกันนะครับ เฮ้ย นี่มันผมทรงบล็อกโคลี่ เดี๋ยวขอลองดูก่อนนะ ว่าทรงไหนมันเหมาะกับผมนะครับ อืม โอ้โห ทรงผมก็มีเยอะอยู่นะครับเนี่ย ใช้ได้นะครับ โอเค ผมก็จะเลือกเป็นทรงบ๊อบอันนี้แล้วกันนะครับ รู้สึกแบบว่าถูกโชคชะตานะครับ แล้วก็จะมีให้เลือกใบหน้านะครับ น่ารักคิมินาโตริโกนี่นะ <laughs> ไม่ใช่แล้วครับ แล้วก็โอ้ยน่ารัก โอเค ผมเอาหน้านี้แล้วกันนะครับ โอเค กด finish ไป จริงๆแล้วผมก็จะบอกทุกคนว่าผมก็แอบมาเล่นแล้วนะครับ นิดนึงนะ นิดนึงจริงครับ ตอนนี้ผมก็เลเวลสิบเอ็ด map นี้ก็จะเป็น map แนวอนิเมะนะครับ อนิเมะในโรงเรียนนะครับ เราก็วิธีเล่นนะครับ ไม่ยากครับผม แค่เรานั้นมาฆ่ามอนตรงนี้นะครับ ก็จะมีชื่อมอนบอกอยู่นะครับ น้องเรมมสี่ทับสี่ <laughs> บ่งบอกความเป็นไทยแบบว่าถึงขีดสุดนะครับ แต่ว่าเกมนี้ยังอยู่ในช่วงที่แบบว่าพัฒนานะครับ ก็อะไรๆมันก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับทุกคน อันนี้ก็อื้อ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 อุ้ยแต่ระบบต่อสู้นี่เสียงสะใจอยู่นะอื้อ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 อืมการใช้พลังก็ให้กดตัว Z นะครับ ตอนนี้ผมมีพลัง Metal Body นะครับ กายาเหล็ก โอ้โห ไหนลองใช้ดูสิฟึบอ่ะ อันนี้คือใช้หรือไม่ใช้นี่ใครวะเนี่ย ใครมันมาต่อยผม ใครไม่รู้มาต่อยผมเนี่ยทุกคนยอมไม่ได้หรือเปล่า คือจริงๆแบบนี้สามารถ พี วี พี ได้นะครับ แต่ว่าต้องใส่ command นะ อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้แล้วกันนะครับ โอ้โห ต่อยโดน ต่อยโดนเนาะ แดดกดตัว E นะครับทุกคน โอเค อันนี้ผมกายาเหล็กอยู่นะครับ มันต่อย โอ้โห น่วมพอดี น่วมพอดี เออโอเค very sad เศร้ามาก ผมโดนเด็กนักเรียนห้องอื่นรังแกว่ะทุกคน และในส่วนตรงนี้ก็จะเป็น เอ็น พี ซี สุ่มนะ แล้วใครมันรังแกผมวะเนี่ย ไปก่อนแล้ว แปลงร่างเป็นกายาเหล็กไหนหมอนั่นวะ คือถ้าเราใช้แปลงร่างเป็นกายาเหล็กปุ๊บเนี่ย เราจะแบบว่าวิ่งช้ามากๆครับ อืมอืมนี่แน่นี่ยังไงยังไงหือหือหือยังไงพ่อหนุ่มยังไงมาดงมาแดดโอ้โดนเจ็บเขาใช้พลังอะไรไม่รู้นะครับแต่เจ็บอยู่เจ็บอยู่มาดีครับผมโอ้ยหมัดหมัดวันพันหรือเปล่า <laughs> หมัดซีเรียส ใจเย็นใจเย็นใจคนไทยด้วยกัน โอ้ย โอ้ย กายาเหล็กปลอมปะเนี่ยต่อย โอ้โหไอหมอนี่อันนี้ก็จะเป็น black market นะครับเราก็สามารถใช้เงินนะครับมาซื้อได้เงินในแบบนี้ก็จะใช้เงินเป็นตระกูลเงินยูโรนะโอเคมาซื้อแป๊บ ซื้อได้แค่หนึ่งโรนะครับไม่มีตังค์ว่ะทุกคนจนมากๆซื้อมาก่อนหนึ่งโรการที่เราอัพเลเวลเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่มีผลนะครับยังไม่สามารถอัพสตรง stat ได้นะไม่มีผลนะครับแล้วก็แบบนี้จะมีการตีบอสด้วยนะครับบอสเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะครับ บอสนี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นการตีบอสนะเราสามารถไปฆ่าบอสได้นะครับแต่แนะนำว่าเล่นกับเพื่อนจะดีกว่านะครับอืมมันจะฆ่าได้ง่ายกว่านะที่เป็นพวกโจร <laughs> bandit พวก bandit bandit ชาวแบบว่าไซย่าหรือเปล่า น่ารักเชียวอันนี้น่าจะเป็นที่กรอก item code นะครับส่วนน้องๆคนไหนที่จะเข้ามาเล่นแบบนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะแปะ item code ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะครับตรง description นะก็กรอก item code ใช้งานกันได้นะครับโอเคเรามาสุ่มกันหน่อยละกันตอนนี้ผมมี roll อยู่สาม roll นะครับ roll หนึ่ง roll เนี่ยก็จะสุ่มพลังได้หนึ่งครั้งนะครับเป็นพลังในการแหละไปโอเคก็จะมี rate ให้ดูด้วยนะครับว่าเป็นระดับไหนระดับ R นี่ก็คือระดับ rare หรือเปล่าวะเนี่ยน่าจะใช่นะผมจะไม่เปลี่ยนแล้วกันนะครับอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งสุ่มฮึบเฮ้ย เอส อาร์ Metal Body ก็อันเดิมไม่ใช่เหรอที่เราเป็นอยู่นี่สุ่มไม่โอเคได้เป็น Strong Punch นะครับโอเค Strong Punch ก่อนแล้วกันนะครับ Strong Punch อือโอ้ไอที่หมอนั่นใช้นี่หว่าทุกคน อือขอฟาร์มเวลก่อนนี่โอ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ Strong Punch นี่ใช้งานได้ดีเลยนะครับฟาร์มเลเวลได้อยู่ถึงจะเป็นแค่ระดับ rare โอ้ย บล็อกได้นะครับบล็อกได้เราสามารถบล็อกได้นะครับด้วยการที่เรานั้นกดตัว F นะครับบนคีย์บอร์ดเฮ้ยโอ้ยโอ้ยต่อยหนักเกินไปแล้วโอ้โหเจ็บนะเนี่ย โรงเรียนนี้มันเถื่อนเหลือเกินเนี่ยครับโอ้โห โอเคได้มาสาม roll นะครับแล้วก็ได้มาเพิ่มอีก โอเคพอดีเลยตังเหลือศูนย์พอดีเลยครับไปเราไปสุ่มกันดีกว่าครับ อ่าเราจะได้พลังอะไรมาครอบครองตอนนี้เรามีอยู่ห้า roll นะครับมา spin ดีกว่าฟึบ ผมได้พลัง Metal Body อีกแล้วนะครับได้บ่อยเหลือเกินไม่เอา Explosion อุ้ยระเบิดเหรอมันหมายความว่าระเบิดนะ Explosion นะครับ Ignite yourself เหรอเผาตัวเองบึ้ม ว้าวเอ้ยใช้ได้ใช้ได้พลังนี้ นั่นหมายความว่าเราน่าจะลากมอนได้หรือเปล่าถ้าใช้พลังนี้ลองดูซิทุกคน ลากมอนแล้วมาฟาร์มน่าจะเป็นตัวเลือกที่แจ่มว้าวเนื้อบัดนาวเนื้อโดนใจ ฮึบฮึบฮึบผมจะลากมอนมาฟาร์มแล้วกันนะครับ โอเคมันตามมาไหมเนี่ย มันจะตามมาหรือเปล่าหรือหรือมันไม่ตามมาเนี่ยทุกคน ก็ตามแต่ตามไม่สุด นี่ไงโอ้โหฟาร์มแบบ easy จัดทุกคนโอ้โห โอ้ยโอ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นพี่ เออชิบหายครับพลังไม่ออก พลังผมไม่ออกฮึบฮึบพลังติด cooldown อยู่แน่ๆติด cooldown นี่แน่โอ้โห easy ฟาร์ม ฟาร์มสบายมากครับพลังอันนี้โอเค Explosion ชอบเลยครับพลังนี้ถูกใจผมอึสโอเค ฮึดโอเคเดี๋ยวลองไปฆ่าบอสดูแล้วกันนะครับแต่ว่าพลังนี้อืมผมไม่ค่อยจะแบบคิดว่ามันจะฆ่าบอสได้นะ ผมฟาร์มรอบอสแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปสุ่มกันเนาะ โอเคเนี่ย easy จัด ฟาร์มแบบ easy จะจัดลากมอน ลากมอนมาอุ๊บปุ๊บอย่าโดนรุมก็พอ เอ้าพลังไม่ติดหรอโอ้โหติดอยู่แต่ไม่ตายเรา cooldown แป๊บ cooldown โอ้โหไม่นานนะ cooldown แป๊บเดียวเอง เออโอ้โห เลเวลพุ่งกระฉูดรวยขึ้นมาเลยครับรู้สึกเป็นคนมีสตังค์เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปถอยเรือยอชต์มาเลย <laughs> ใช่หรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่นะผมพูดเล่นนะ <laughs> โอเคปึ๊บปึ๊บเสียงต่อยนี่มันมากเลยผมชอบนะเสียงต่อย ฮึบบึ้ม โอ้โหตายหมด เยี่ยม บล็อกหน่อยแล้วกันนะครับ แอนิเมชันยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ใช้ได้นะใช้ได้สนุกอยู่ นี่คนดูเราไม่ใช่เหรอ <laughs> เดี๋ยวทักทายก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ มาเราซื้อโรไปตอนนี้เรามีอยู่ประมาณยี่สิบกว่าโรเลยนะครับ มาสุ่มกันดีกว่ายี่สิบกว่าโรนั้น ทำอะไรได้บ้าง โอ้โหยี่สิบสามโรครับทุกคน ขอสิ่งดีๆหน่อย Metal Body อีกแล้ว แล้วก็ Strong Punch ไม่เอา Explosion ไม่เอาโอเคอันนี้ยังไม่เคยได้นะครับเราลองใช้นี้ดูแล้วกันนะครับ เฮ้ยเท่อยู่นะเท่ครับเท่อันนี้เท่เลยแค่ต่อยเท่านั้นนะครับพลังอันนี้ ก็แค่คลิกซ้ายเท่านั้นเออดีดีอันนี้ดีอันนี้ดี ต่อยไกลด้วยอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้แจ่มอันนี้แจ่มอันนี้แจ่มเลยนะครับ บอสก็จะเกิดแล้วเดี๋ยวผมลองสุ่มไปเรื่อยๆแล้วกันนะว่ามีพลังอะไรบ้างนะครับสองพัน สองพัน ก็เหมือนเดิมสองพัน สองพัน Metal Body เราเคยใช้ไปแล้วนะครับ โอเคก็น่าจะมีประมาณนี้อยู่เลยนะครับมีแค่ สามสี่ พลังเนาะอ่านี่บอสใช่ไหมเนี่ยบอสชื่ออะไรวะทุกคน เอ่อพนมหรือเปล่าชื่องี้ไหม เฮ้ออึโอ้โหโอ้โห ฮึฮึฮึเอ้ยไม่ยากไม่ยากฆ่าบอสไม่ยากนะเนี่ยแต่น่าจะนาน อือหือ easy easy อ๋อเหมือนจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับวงบอสเห็นไหมทุกคน บอสมันยังแบบเนี่ยบอสยังตีเราไม่เข้าเลยนะครับ อืม บอสยังตีเราไม่เข้าเลยครับทุกคนสบายใจได้ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกันกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับใครที่ชอบมากๆก็ฝากกันกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้วจูบ๊ายบายครับฝากกันกดไลค์ด้วยนะไปแล้วครับบ๊ายบาย